สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมใน channel MC Beam by Fahever นะคะ พบกันอีกครั้งนึงค่ะ กับรายการ Better M Shop Face BTS ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แต่งตัวมาขนาดนี้นะคะ ก็คือได้รับ inspiration มาจากอัลบั้มที่เรากำลังจะมา unbox กันในวันนี้ค่ะ พูดมาขนาดนี้นะคะ เป็นอัลบั้มอื่นไม่ได้นอกจากอัลบั้มที่เป็นโซโล่เดี่ยวโซโล่แรกของ main ของเราก็คือน้องจีมินวง BTS นั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะอัลบั้มมาถึงมือบีมเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ในขณะที่คลิป on นี้นะคะ อัลบั้มก็น่าจะถึงมือของคุณลูกค้าร้าน Better M Shop ของเราแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้บีมจะมา unbox ให้ดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ได้การ์ดเป็นใบไหนบ้างนะคะ จะเป็นการ unbox อีกหนึ่งอันที่เรารู้สึกว่าเออยังไงเราก็ได้ main นะขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้เป็นการ์ดใบไหนเท่านั้นเองนะคะลำดับแรกเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมการ unbox ทั้งหมดนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ตามกติกาของช่องเราฝากให้คุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้บีมนิดนึงนะคะบีมจะได้มีกำลังใจในการค้นหาคัดสรรของดีๆสินค้าดีๆแบบนี้นำมา unbox ให้คุณผู้ชมดูกันอีกเรื่อยๆค่ะ ถ้ากดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปรับชมการ unbox น้องอัลบั้ม Face จาก Jimin BTS กันค่ะ เอาละค่ะ อย่างแรกนะคะบีมต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้จะเป็นคลิป unbox ที่บีมไม่ได้มีการดูคลิป unbox ของใครมาก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะได้ feeling แบบว้าวที่สุดนะเนาะเราก็เลยไม่ได้ไปตามดูคลิปคือหลบ spoil สุดชีวิตนะคะ กว่าที่จะมา unbox ให้คุณผู้ชมดูกันนะ ส่วนตัวแล้วค่ะ เนื่องจากว่าอัลบั้มนี้นะคะ มันมีการลงสุ่มสิทธิ์ post sign มีสุ่มสิทธิ์ call sign อะไรอย่างนี้นะคะบิมก็เลยมีการกดแยกออเดอร์มาจากของลูกค้าที่ร้าน Better M Shop นะคะ ของบีมเองที่กดมาไว้เป็นของตัวเองก็ประมาณ 6 อัลบั้มนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยยังไม่นับรวมพวกอัลบั้มที่มาจากอีเวนต์ต่างๆ ฝั่งญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะมา unbox ให้ดู 1 เซตนะคะ ก็คือจะครบทั้ง Invisible แล้วก็ Undefinable เลย แล้วก็จะมีอัลบั้มที่เป็นของ Weverse อัลบั้มด้วยนะคะ เพราะว่าเราสั่งซื้อมาเป็นแบบเซตเนาะ และแน่นอนว่าเวลาที่เราสั่งซื้อมาเป็นแบบเซตนะคะ เราก็จะได้สิ่งที่เรียกว่า POB นะคะ หรือว่า Pre-order Benefit นะคะ ก็คือเป็นของแถม Weverse ที่เขาเรียกกันนั่นแหละค่ะมาด้วยนะคะ น้องก็มาอยู่ตรงหน้าบิมแล้วเรียบร้อยนะคะ เนื่องจากว่าเราสั่งมาเป็นของตัวเองหลายเซต เพราะฉะนั้นเนี่ยเซตของแถมเนี่ยเราก็เลยมีหลายแบบสำหรับ Pre-order Benefit ที่เราได้มาค่ะ มันจะมีรูปแบบการเรียงมาเป็นแบบเนี่ยสองอันก็คือข้างหน้าเป็นขาวกับข้างหน้าเป็นดำนะคะ เราก็เลยเลือกมา 2 อันที่จะมาแกะให้คุณผู้ชมดูเนาะแต่ไม่รู้ว่าการ์ดข้างในเนี่ยมันเหมือนหรือมันต่างกันยังไง เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเนี่ยแหละนะคะ เพราะว่าบอกตรงๆว่าจำไม่ได้เลยว่าการ์ดอันไหนเวอร์ไหนเป็นอะไรบ้าง เพราะว่าการ์ดเยอะมาก เป็นอัลบั้มที่เราแกะมาแล้วตกใจการ์ดมากนะคะสำหรับ main จิมินที่ชอบสะสมการ์ดนี่คืออัลบั้มนี้น่าจะถูกจริตมากๆนะคะเพราะว่าการ์ดเยอะมากจริงๆโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจาก pre-order benefit ก่อนเลยนะคะสำหรับอันนี้นะคะก็จะได้มาสำหรับคนที่สั่งใน รอบ Pre-order เท่านั้นนะคะอุ้ยหล่อมากเลยอะทุกคน ตรงที่เป็น Pre-order Benefit อะค่ะ มันเป็นโฮโลแกรมอะเนี่ยจะเห็นความโฮโลแกรมอยู่ไหมเออ คือดีอะดีมากเลย แล้วก็ใบนี้ที่เราได้มาเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้อาจจะสะท้อนไฟเยอะไปหน่อยนะคะแล้วก็จะมีตัว frame card มาให้ 2 อันแบบนี้ พร้อมกับซอง ซองอันนี้จะเหมือนซองของ Jack in the Box ของพี่โฮปนะคะ แล้วก็ของนัมจุนก็รู้สึกจะมีอันนี้เหมือนกันนะ ถัดไปนะคะ โอ้การ์ดมันเป็นคนละอันแหละนะคะ ส่วนอันด้านหน้าที่แปะมาข้างหน้าเนี่ยค่ะ มันเหมือนกันก็คือมีโฮโลแกรมเนาะกับอันเมื่อกี้นะคะ ที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยอันนี้คืออันที่มองเห็นอยู่ข้างนอกอยู่แล้วนะคะ ส่วนอันนี้ไม่เหมือนกันเป็นคนละเวอร์ชันหรอหรือไง not sure ไม่แน่ใจเลยนะคะ นี่ก็จะมีสีขาวกับเสื้อขาวกับสูทน่าจะเป็น feel software ver กับ hardware ver นะเดาว่านะที่เหลือในซองจะเหมือนกันนะคะ ก็คือมีซองแบบนี้พลาสติกมานะคะ แล้วก็มีตัวกรอบรูปที่เป็นขาวดำนะคะ แบบนี้มาแอบนะคะมีมาเหมือนกัน ถัดไปนะคะก็จะเป็น Weverse Album ค่ะ Weverse Album ก็จะเป็นอัลบั้มที่ไม่มีแผ่นซีดีนะคะ แต่ว่าสามารถที่จะไปเลือกฟัง track จากใน Weverse App ได้นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่มีเหมือนกันตั้งแต่ Jack in the Box กับ Indigo ของ RM แล้วนะคะ จริงๆไม่อยากจะอวยค่าย แต่ต้องบอกว่าเสียงที่ได้ฟังเพลงจากใน Weverse App คือดีมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยอันนี้ไปแอบเห็น spoil มาล่วงหน้านะคะหลบไม่ทันนะคะ ก็คือว่า track ที่เป็น track สุดท้ายค่ะ จะมี track พ่วงที่เป็น hidden track ที่น้องจองกุกเป็นคนมาร้องด้วยนะคะ ก็คือเพลง Letter นั่นเอง นี่เลยตัวอัลบั้มจะเป็นแบบนี้นะคะ เอา box ด้านนอกนะคะ ก็จะเห็นว่าเขาจะมีความเงาเงาแบบนี้ ด้านหลังก็จะมีตัวอักษรประมาณนี้นะคะ ถ้าเห็นไม่ชัดเดี๋ยวรอดู insert เนาะ เปิดออกมานะคะ ก็มี photocard ด้วยนะคะ อัลบั้ม Weverse ก็มีการ์ดให้ด้วยนะ น่ารักจังเลยอ่ะดูสิน้องจิมิน2นิ้ว น่ารักมาก แล้วก็มี QR ให้เราสามารถสแกนได้นะคะ ก็มีโปสเตอร์อันนี้ อันนี้ต้องเรียกว่าอะไร เป็นมินิโปสเตอร์ใช่ไหมเนาะ แล้วก็จะมีเหมือนเป็นโน้ตบุ๊กของจิมินอ่ะ อันนี้เป็นลายมือจิมินเลยนะคะ นี่ เป็นลายมือจิมินเลย โอ้น่ารักมากเลยอ่ะอันเนี้ยโอ้ชอบ ชอบเลย ชอบมาก แล้วก็มีสิ่งนี้จะเป็นมินิ photobook ซึ่งก็มินิจริงๆนะคะ นี่เลย รวมอยู่ในนี้นะคะ มีทั้งฮาร์ดแวร์เวอร์ซอฟต์แวร์เวอร์อยู่ในนี้หมดเลย แล้วก็จะมี QR ไว้สามารถสแกนฟังได้นะ แล้วก็ข้างหลังจะเป็นเครดิตอ๋อแล้วความน่ารักของเขาอ่ะก็คือจริงๆในอัลบั้มนี้มันมีทั้งหมด 6 track ใช่ป่ะคะ แล้วมันจะมี hidden track ที่เป็น track ของจีมินร้องกับจองกุกด้วยอะเนาะที่เป็นเพลง Letter นะคะ หลายคนน่าจะเห็น spoil ไปแล้วนะคะ เขามี hidden lyric มาให้ด้วย คุณจะเห็นว่ามันเป็นหน้าขาวๆแบบเนี้ย ฝั่งเนี้ยมันจะเป็นสีเทาเห็นปะฝั่งเนี้ยมันจะเป็นหน้าเหมือนขาวๆเลยแต่จริงๆถ้าส่องใกล้ๆอ่ะ มันมีตัวหนังสือซ่อนอยู่ค่ะ ซึ่งมันเป็น hidden hidden จริงๆอ่ะคือคุมธีมมากอันนี้น่ารักมากเลยนะคะ โอเค นี่คืออัลบั้มฝั่งที่เป็น Weverse นะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่อัลบั้ม ที่เป็นรูปแบบของ CD กันบ้างนะคะ ซึ่งพอมันเป็น CD เนี่ยจะถูกทำแบ่งออกมาเป็น 2 เวอร์ชันด้วยกันนะคะ ก็คือ Invisible Face กับ Undefinable Face นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ปกที่เราชอบก่อนนะคะ ก็คือ Undefinable Face นะคะ ก็คือจะเป็นสีออกเทาๆ แล้วก็ตัวอักษรจะเป็นสีชมพูนะคะ เวลาซื้อนี่ดูดีๆนะคะ เพราะว่า 2 อันเนี่ยถ้าให้เทียบคือสีมันใกล้กันมากเลยนะคะ เนี่ยดูแทบไม่รู้เลย ให้สังเกตตัวหนังสือแล้วกันเนาะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นฟอนต์ชมพูนะคะ อันนี้จะเป็นฟอนต์สีขาวนะ เดี๋ยวเราดู Undefinable ก่อน เพราะว่าเราชอบสีนี้มากกว่า <laughs> ไม่ค่อยจะลำเอียงเท่าไหร่เลย ใครที่อยากเห็นว่าเราแกะอันอื่นแล้วได้เป็นการ์ดอะไรบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวไปตามที่ TikTok ก็ได้นะคะ หลังจากที่ ของฝั่งญี่ปุ่นมาอะไรเงี้ย เราจะค่อยๆทยอยแกะมาให้ชมกันอีกทีหนึ่ง นะคะ เพราะว่าเรามีสั่งมาทั้งจากฝั่งอเมริกาฝั่งญี่ปุ่น นะคะ เรียกว่าสั่งมันครบทุกอีเวนต์นะคะ มาค่ะ อันนี้ก่อนที่การ์ดน้องจะหล่นออกมานะ น้องมาเป็นไม่ได้เป็นโครงสร้างแบบอัลบั้มซะทีเดียวค่ะ น้องจะมาเป็นโครงสร้างแบบที่เป็นหนังสือ ก็คือถ้าเทียบกันเนี่ยของพี่จินอะไรเงี้ยเขาก็จะมาเป็นปกแข็งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ยของพี่นัมจุนเขาจะมาเป็นกล่องเนาะ อันนี้จะมาเป็นเล่ม มาเป็นเล่มเลยค่ะ หน้าตาจะ คล้ายๆกับฮยางยอนฮวา HYYH นะคะ อุ้ยน้องการ์ดปิ้นออกมา โถลูก โอเค ออกมาก่อนใครก็มาโชว์ก่อนค่ะโชว์ตัวก่อนใครเลยค่ะ น้องฮัตถึนะคะ น้องจิมินฮัตถึได้ข่าวว่าการ์ดอัลบั้มมันเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราเอาออกมาดูก่อน อ่ะ อย่างแรกนะคะ ก็จะมี QR code มาให้เหมือนเดิม เดี๋ยวนี้ไปซ่อนก่อน นะคะ การ์ดตอนนี้ยังคว่ำอยู่นะคะ ก็จะเห็นว่ามีซองอันนี้ออกมาเป็นตัว CD โอ้ทำ CD ออกมาได้สวยมากนะคะ ก็คือมันจะแบบเป็นแผ่น ชมพูเทา ซึ่งเป็น collaboration สีที่เราชอบอยู่แล้ว สวยจัง เหมาะจะเอาไปใส่พวกเครื่องเล่น CD ที่เป็นเปลือยๆนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้ อันนี้เป็นโปส mini post นะคะ สวยมากนะคะ แล้วก็มีอันนี้อีกหนึ่งอัน ไซส์ไม่เท่ากันนะคะทุกคน เนี่ยไซส์ไม่เท่ากัน 2 อัน อันนี้เล็กกว่า อันนี้จะเป็นครึ่งหนึ่ง ครึ่งของอันนี้เลย แล้วก็การ์ดค่ะ นอกจากใบเมื่อกี้ที่ออกมานะคะ ก็จะเป็น นี่ แล้วก็มีใบนี้ หรือว่าน้องคนนี้คือสุ่ม <laughs> มันเยอะจนงงว่าอันไหนสุ่มอันไหนมีมาทุกอันนะแต่ว่าหล่อหล่อทุกใบ นะคะ <laughs> หล่อมากหล่อจริงหล่อทุกใบ แล้วก็ตัว photobook นะคะก็จะมีเนื้อเพลงนะคะมีเครดิตนะคะในเล่มใหญ่ก็จะมีเนื้อเพลงที่เป็น hidden lyrics เป็น hidden track เหมือนกัน ซึ่งเพลง Letter เนี่ยเขาจะไม่มีในแอป streaming แอปอื่นนะคะ ถ้าเห็นที่แอปอื่นแปลว่ามายังไม่ถูกต้อง ก็ถ้าอยากฟังก็ต้องซื้อซีดีนะคะ หรือไม่ก็ซื้อ Weverse นะคะ เดี๋ยวทั้งหมดนี้ในส่วนของตัว photobook จะไปเปิดในคลิป insert ให้ดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ Invisible Face ค่ะ แต่ยังไงก็รู้สึกโอเคนะที่รอบเนี้ยไม่ได้ทำซีลมาแบบที่เป็นกระดาษใสๆแบบ photobook อะที่มันเป็นกระดาษแข็งๆเก็บๆๆอะ ไม่ค่อยชอบอันนั้นนะคะ รู้สึกว่ามันแกะยากกว่า <laughs> อ๋อลืมเอาให้ดูนะคะว่าข้างหน้ากับข้างหลังเนี่ย ข้างหน้ามันไม่เหมือนกัน แต่ว่าข้างหลังอะค่ะ มันเหมือนกันนะ มันเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นถ้าจะเลือกต้องเลือกจากข้างหน้านะคะ ย้ำอีกทีอันนี้ undefinable face นะคะ อันนี้ invisible face เอาการ์ดออกมาก่อนเนาะ ซ่อนไว้ก่อน เดี๋ยวไล่ดูทีละอย่าง เป็นอัลบั้มที่การ์ดเยอะจริง อันนี้ก็จะมี QR code มาให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะมี CD นะคะ CD ของอันนี้ค่ะ มาในซองสีขาว เมื่อกี้เป็นซองสีชมพูเนาะ แล้วก็ตัวแผ่นก็จะเป็น สีออกขาวขาวเงิน นะคะ เมื่อกี้จะเป็นชมพูเทาเนาะ ส่วนตัวก็อย่างที่บอกนะคะ เราชอบน้องสีเทามากกว่า เพราะว่าเราชอบการรวมตัวกันของสีชมพูกับสีเทาอ่ะมันสวยดีอ่ะ mini post ค่ะ อันนี้จะเป็นซอฟต์แวร์เวอร์ นะคะ หล่อคุณเขาหล่อหล่อจังอ่ะ หล่อชวนฝันหลอกมันไม่มีอยู่จริง <laughs> โอเค ต่อมามาดูการ์ดกันบ้างนะคะ อุ้ยน่ารักอ่ะ เดี๋ยวเราให้ดูการ์ดใกล้ๆอีกทีหนึ่งค่ะ พร้อมๆกับให้ดูรูปใน photobook นะคะ เดี๋ยวตัดไปรับชมที่ insert กันเลยค่ะ ค่ะและนั่นก็คือทั้งหมดนะคะของอัลบั้ม Face จากน้องจีมินค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นอัลบั้มโซโล่นะคะที่จีมินใช้เวลาทำค่อนข้างยาวนานนะคะ แล้วก็เรียกว่าเป็นอัลบั้มที่ออกมาแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ จนตัวน้องจีมินเองก็ยังรู้สึกเลยค่ะว่ามันเกินความคาดหมายไปมากๆนะคะ ซึ่งก็ทั้งหมดก็ต้องขอบคุณพลังจากอาร์มี่ทุกคนนะคะ ส่วนใครที่กำลังจะติดตามนะคะว่า หลังจากนี้จะมีคอนเทนต์อะไรปล่อยออกมานะคะ ตอนนี้ในช่วงระหว่างที่คลิป on นี้นะคะ ก็กำลังจะมีคอนเทนต์ของพี่ยุนกินะคะ ก็ค่อยๆตาม support กันไปแล้วกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็น main เราหรือไม่ใช่ main เรานะคะ เราก็อยากจะรณรงค์ให้ทุกคนนะคะ support ทุกๆ member เท่าๆกันเนาะให้สถิติของประเทศไทยนะคะ เป็นสถิติที่บิ๊กคิดรู้สึกว่าถ้าจะมี World Tour เมื่อไหร่นะคะ ประเทศไทยหรือราชมังของเราจะต้องอยู่ใน list ของ World Tour ให้ได้นะคะ พวกเราชาวอาร์มี่ไทยนะคะ ก็จะได้มีบังทันเป็นของตัวเองในประเทศของเรานะคะ ประเทศไทยจะได้มีบังทันกับเขาไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน เอาละสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็น่าจะพอเห็นภาพกันแล้วนะคะสำหรับใครที่กำลังลังเลว่าจะสั่งซื้อดีไหมสั่งซื้อเวอร์ไหนดีนะคะ ก็หวังว่าจะพอเห็นภาพกันนะส่วนใครที่กำลังหาร้าน pre อยู่นะคะ ก็ฝากร้าน Better M Shop ของเราด้วยแล้วกันนะคะ ส่วนในตอนที่คลิป on นี้นะคะ ก็จะมีอัลบั้มของจิมินนะคะ พร้อมส่งรอเสิร์ฟไปถึงบ้านของอาร์มี่ไทยทุกๆคนเลยนะคะ ก็ไป ตามกันได้นะคะที่ลิงก์ด้านล่างตรงนี้เลยเดี๋ยวเราขึ้นลิงก์เอาไว้ให้นะคะแต่สำหรับคลิปนี้นะคะก่อนจากกันไปค่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้บิมด้วยนะคะบิมจะได้มีกำลังใจในการค้นหาคัดสรรสินค้าดีๆแบบนี้นำมา unbox ให้คุณผู้ชมดูกันอีกเรื่อยๆค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ